โอเคครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้พบกับ CRAZY BEAR TV กันอีกแล้วกับเกม Raft นะครับผม กับ2 part เก่านะครับ ก็คือผมตะลุยเกาะนี้ส่งสำรวจให้หมดแล้วก็ทำ quest ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ อย่าลืมไปดู quest ใต้น้ำด้วยนะครับ ผมว่า quest ไอกล่องที่ผมทำสมบัติเจอไอกล่องสมบัติที่ผมเจอน่ะมันน่าจะหายากอยู่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าไม่ใช้ทำอะไร และจุดมุ่งหมายของผมต่อไปก็คือเมืองจำลองนั่นเองครับ ก็คือพิกัดนี้นั่นเองครับ6040 นะ เนี่ยครับผมก็ยังอยู่ที่ขวามุมบนนะครับ สีฟ้าๆเนาะที่เป็นคล้ายๆ รูปตัว scope นะครับผมเนี่ยครับ ขวาจุดขาวสีฟ้านี่ ประมาณ 1,700 กว่าเมตรนะครับหรือ 1,800 นั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวผมขอตั้งลำให้มันตรงก่อน แล้วก็จะได้ไปทำอย่างอื่นก่อนนะ โอเค เราก็จะไม่รีบร้อนอะไรนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ทำภารกิจไปด้วย ก็วิ่งตรงๆไปก่อนเนาะ เรียบร้อย บ๊ายบายแจ็คเกาะนี้ ต่อไปนะครับ ผมที่ผมจะทำก็คือทำการ craft ต่างๆนะ ผมต้อง craft ขวดน้ำใหม่ก่อน1ขวดอะ เพราะว่า แล้วก็เผาสาหร่ายทิ้งไว้ด้วย ตอนนี้ผมสาหร่ายผมแทบไม่มีเลยอะสาหร่ายที่ผม เผาทิ้งไว้นะ เรียบร้อยปึ๊บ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 เครื่องเผาผมเยอะมากปึ๊บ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 โอเค ก่อน แล้วก็ที่จะทำเพิ่มก็คือ เครื่องไหนวะ ไม่ใช่สิเราไม่ได้มาตรงนี้ นี่ติดตั้งอุปกรณ์นี้ว้าวโอ้โห แบบฟูไวมากครับผม ของกิน ปิดไว้กัน เฮ้ยแป๊บเดียวทำไมนกผมโดนเจาะอย่างนี้แล้วอ่ะ มันน่าจะมีเครื่องทุ่นแรงให้ผมแบบยิงไอ้นกบ้านี่นะ เก็บเอาข้างกันนะ นี่ไอ้ฉลามบ้านี่มาชอบกัดปีกผมจังเลยผมว่าผมจะทำแบบ เป็นค้อน เอา ไม่ใช่เป็นค้อนสิ ว่าจะทำแบบ เป็นแบบเหล็กกันแม่งหมดเลยเดียวไหม อยากแทะดีนักต้องแทะเหล็กกูไปแล้วกัน นี่ครับดูอยู่ฝั่งนู้นคือแบบโหวงมากโอ้โหแบบ ไม่เหลือแล้วอะครับ ไหนๆก็ไหนๆผมขอทำเลยดีกว่าวะ เหล็กไม้เยอะไม้เยอะไม้เยอะพลาสติกไม้ เต็มไปหมดเลยครับ ทำเลยดีกว่า ตอนนี้ไม้ผมก็มีเยอะอยู่เนาะ แต่ว่า ต้องใช้ scrap ในการทำนะ เดี๋ยวดูซิ นี่ scrap ใช้ scrap กับเหล็ก โอ้โห เหล็กก็ ว่าเหล็กเรามีน้อย ก็ติดไม่ต้องเยอะแล้วกันติดตรงมุมๆหน่อย แล้วก็ตะปู ตะปูก็ต้องใช้เหล็กอีกอะ หมดแล้วอะไวมาก ตะปูมันต้องใช้เหล็กทำอย่างเดียวเลยเหรอ ใช้ scrap หรือเหล็กวะ เฮ้ยใช้ scrap เอ้ย scrap มีเยอะอยู่ ทำมุม6ก่อน ติดได้9กัน scrap ผมมีเยอะครับไม่เป็นไร ปึ๊บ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  scrap มีเยอะแต่เหล็กอะไม่มี ผมว่าผมได้เวลาฟาร์มเหล็กเพิ่มละ ผมเอามุมก่อนเลยอะเนี่ย ที่มันชอบแบบมาแทะเรือผมเนี่ย อ๋อ โอเค มุมนี้ก่อน เดี๋ยวจะตามมาเป็นลำดับนะ เนี่ยดูดิ มาแทะอย่างเงี้ยแบบ โอ้โห โอ้โห แบบหลุด ลุยหมดเลยอ่ะ แทะได้ กูก็ซ่อมได้มา อุปกรณ์กูเยอะ ช่วงระหว่างที่ผมจะกำลังประจนไทยไปที่เกาะใหม่นี้นะ เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องอัปเดตบ้านเพิ่ม ไม่ใช่บ้านสีเรือ พูดผิด เชือกเชือกเลย จะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ เชือกมา ก็กัน พื้นที่ไป แคบมา แคบเยอะมาก พลาสติก ก็เยอะอยู่หิน หินก็เยอะตอนนี้คือผมเยอะทุกอย่างครับตอนนี้ เอานี่มาก่อนดีกว่า เฮ้ย ไม่มีเสียงเหมือนนกกำลังแทะอะไรกูอยู่ โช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  โช โชโชโอเคเก็บมาส่วนหนึ่งแล้วก็ ใส่มานี่ก่อน ใส่ต่อ ต้องเผาสักประมาณ2รอบอะ ลาย ผมว่าผมทำเลยดีกว่าไหม ผมว่าจะทำเครื่อง มันแท้อะไรผม อยากรู้จังเลย นี่เหรอไม่อันนี้ยังอยู่ครบ ผมว่ามันแท้ไอ้นี่ทางผม ดอกไม้ผมแน่ๆเลย นี่ไงจริงๆด้วยแท้ดอกไม้ผมดอกไม้ไม่มีเลยอ่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำเครื่องใส่ตรงนี้ดีกว่า ออกก่อน ก็จะทำเครื่องพ่นน้ำตรงเนี้ยระยะมันจะได้ถึงตรงนี้เปล่าวะ เนี่ยก็ต้องทำตรงนี้อันหนึ่ง เฮ้ยมีเกาะนี้ ผมขอไปฟาร์มดอกไม้เกาะนี้ก่อนนะ คือต้องการแค่ดอกไม้อะตอนเนี้ย ตรงไป ช่างมันไม่เป็นไรดอกไม้เดี๋ยวผมค่อยทำ อย่างที่เป็นเอง จะทำละ หรือว่าผมเตรียมเครื่องไว้ก่อนเดี๋ยวผมเตรียมเครื่องไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวแต่อย่าเพิ่งใส่แบตเตอรี่เพราะใส่แบตเตอรี่ปั๊บมันจะทำงานทันที ปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนวะนี่ พลาสติกแผ่นเหลือง แผ่นเหลืองต้องใช้อันนี้ต้องใช้นี่ กับอะไรวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แผ่นเหลืองพลาสติก แล้วก็ ทำอีกประมาณ 2-3 เครื่องกัน 1 2 3 โอเคเก็บ ไอ้เครื่องนี้เต็มบ้านผมหมดแล้ว ปึ๊บ ตะปูพลาสติก ก็น็อตหัวน็อตไม่ใช่ตะปูหัวน็อต หัวน็อต หัวน็อตหมดเหล็กก็หมด ไม่นี่มีอยู่หัวน็อตมีอยู่ ปึ๊บ 1 2พลาสติกหมด 2ตัดหัวน็อตอีก2อันอ่ะ เหล็กหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ เอา ใส่ไม้ เผาไม้เผาไม้เผาไม้เตาหลอมเผาไม้ หมดใส่หมด ไม้ผมเริ่มร่อยหล่อแล้วอะ ใส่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  ใส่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  เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บใส่ใส่ใส่โอเค ทำงานไวมากเผาไวมาก คือตอนนี้ไม่รู้ต้นตอของเสียงนกแล้วว่าอยู่ไหนวะ ฮัลโหลเสียงนกมึงอยู่ไหนเนี่ย ติดตรงนี้ปึ๊บ ก็ติดตรงนี้ นี่ น่าจะ ระยะพ้นหน้าไม่จะน่าจะไม่ถึงตรงเนี้ย นี่มืดแล้วอะ เก็บของกันเก็บของกันคือตอนนี้ของจำเป็นอยู่ ปึ๊บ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 โอเค ปึ๊บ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  เฮ้ยเริ่มของเต็มของเต็ม เชือก ที่ทำเชือก ปึ๊บ ลังใส่เชือกแยกไว้เลยดีกว่า เหล็ก ตอนนี้ผมว่าของว่ามันเริ่มมั่วมากเลย พลาสติก ไม้ทั้งนั้นไม้ทั้งนั้น แต่บางทีไม้ก็เยอะไปนะไม้อะไรจะลอยกลางทะเลได้ขนาดนั้น ลองเลื่อนน้อยคอยเล่น ลอยใต้จนเดินตันตันตัน มีทั้งบัวตูมบัวบานเดิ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 น ร้องเพลงอะไร ปึ๊บโอเคหัวน็อตได้ปั๊บเรียบร้อยหนึ่งอัน ต่อไปเอาเหล็กออกกัน ทำอันนี้เพิ่มเลยเดี๋ยวก็ทำให้ครบพลาสติก scrap พลาสติก scrap โอเคได้ครบไปหนึ่งชิ้น เก็บ ใส่เชือกเข้าไปใส่ เข้าไป เก็บหินกัน ครับ นอนก่อนดีกว่า โอเค ตื่นมาตอนเช้าวันหนึ่งคานเดี๋ยวต้องเติมขวดน้ำเพิ่มด้วยกันเพราะว่าผมต้องมาใส่ตรงนี้ด้วย ดูก่อนดีครับตอนนี้บรรยากาศก็ ไม่รู้สึกว่าจะเป็นตรงนั้นวะเดี๋ยวผมขอทางแวบดูนิดนึงนะ อุ้ยยังใกล้แล้วแต่ใกล้แล้วใกล้ถึงเรือแล้ว ก็ ต้องเลี้ยวนิดนึงปึ๊บหันหัวออกหน่อย น่าจะตั้งลำได้อยู่นะโอเควิ่งตรงเลยครับผม เดี๋ยวจากตรงนี้ผมนั่นก่อนโอ้ยคลื่นอะไรจะสูงขนาดนี้เนี่ย เป็นเรือจริงกูจมไปแล้วเนี่ย ก็ โอเค เนี่ย เอ้ย อ๋อ โอ้โหหลุดลุ่ยหมดเลย ผมว่าเดี๋ยว มึงอยากแทะนักใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้ กูจัดให้มึงอยากแทะนักใช่ไหม มึงอยากจะรู้ใช่ไหมว่ากูทำเยอะขนาดไหนได้ปังอยากแทะมึงแทะไปเลยแทะให้หมดไปเลย ได้ให้ เล่นกับไผ่ไม่เป็นไผ่แล้วว่าเล่นกับไผ่เป็นไผ่พูดผิดๆถูกแล้วเนาะ โอเคตะปูตะปูตะปู โอเค1 2 3 4 5ไม่พอไม่พอเอาเพิ่ม โอเค เรียบร้อย ทำมาแม่ง6ตัวเลย มึงจิ้มให้ฟันมึงหลอไปเลย เหล็กเอาเหล็ก เต็มว่ะ เผาเหล็กเพิ่มเผาเหล็กเพิ่ม กูจะกดตัวทีทำไม เดี๋ยวก่อน เยี่ยมเฮ้ยผมเห็นแล้วเห็นนะครับโดมกลมๆเห็นนะครับ ว้าว เห็นโดมแต่ไกลเลยว่ะ รูปนี้ <coughs> เดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ อย่างแรกเลยคือของกินต้องเตรียมของกินก่อนใบเรือคงไม่ต้องใช้หรอกมั้ง พายอ่ะพายเก็บไว้ อุปกรณ์ที่ผมต้องใช้นะ นี่ ไปด้วยครับกันไว้ครับ เห็นเขาบอกมันต้องมีลงท่อนะผมก็เลยนี่เก็บไปดีกว่า ออกซิเจนด้วยนี่พกไว้ จริงๆใช้พวกนี้ไม่ให้หมดเลยก็ได้นะ เรื่องเนื้อที่ไหมวะเนี่ย ถ้ากูจะค้ามาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่รู้พวกก็จะหมด นูก็จะพัง มาเจนต้ากูก็จะพัง แต่พังทุกอย่างเลยต่อไปธนู ผมต้องทำเพิ่มทำธนูเพิ่มก่อนละกัน ไม้เชือก หัวน็อต ไม้ เชือก ก็ ครีมเขียวนี่ครีมเขียว เรียบร้อย เชือกไว้ ก็ของกินนี่พลาดไม่ได้เลยเพราะว่าไปไกล ขวดน้ำ ปึ๊บ น้ำไว้ก่อน นี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว แทะเรือกูเก่งจังเลย เอาอะไรไปดีวะ โม มะพร้าวเหรอ ผมไม่ค่อยได้ ตัดต้นไม้ซะหน่อยช่วงนี้ กินกัน เพิ่มมานิดนึง โหของกินตอนนี้ผมขาดมากเลยอ่ะ ผมจะดูเหมือนไม่ขาดแต่ก็ขาดนะ น่องไก่น่อง ไก่ น่องไก่ไปด้วยผมไก่ไปด้วย ออกผมเต็มไม่เป็นไร อุปกรณ์ซ่อม ปืนจับเก็บไว้ก่อนปืนจับผมไม่ได้ใช้ ปืนจับเก็บนะธนูพลาสติก ลูกธนู ลูกธนู ลูกธนูผมหายว่ะ เอาอีกแล้วผมแม่ง ชอบทิ้ง ปึ๊บ ขนนก ไม้ 1 2 3ขนนกเอาอีก ขนนกผมมีเยอะไม่เป็นไร โอเคพอ30 ดอกน่าจะได้อยู่เหล็กผมยังน้อยมากเลยอะ ไม้ โอเคโน น้ำผมตุนไป2 ขวดดีกว่า โอเค ตุนไป2 ขวดเก็บไว้ตรงนี้ขวดหนึ่ง หอม พร้าวเอามาด้วย ตอนนี้ของกินผมเพียบอะผมพร้อมอะพร้อมไฟบอกเลยว่าพร้อมไฟมาก โอเคน่าโอ้ยชนแล้ว
มาก็เดี๋ยวต่อกัน part หน้าแล้วกันครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปสำรวจ ใน เกาะลอยตรงนี้นะไม่รู้จะเรียกเกาะลอยหรือเมืองจำลองดีก็ เดี๋ยวเข้าไป สำรวจดูนะน่าจะเข้าจากด้านล่างนะครับเพราะด้านบนประตูมันปิดหมดเลย โอเคเดี๋ยวเจอกัน part หน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.